สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียมสามหกตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภู วันนี้ก็ มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เรายังอยู่กันกับ บอสจักรพรรดิหลิงนะครับเป็นบอสตัวที่ ล่าสุดนะครับของเซิร์ฟเกมต้นนะครับ เลเวลบอสก็อยู่ประมาณ เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ บอสตัวนี้ก็จะ drop ป้ายดาวแดงนะครับป้ายดาวแดงก็คือทหารคลาสล่าสุดนะครับก่อนที่จะเป็นทหาร อสูรใช่ไหม <laughs> นะครับก็ coming soon นะครับคงอีกไม่นานเนาะนะครับอีกประมาณสัก patch สอง patch สาม patch สี่ patch ห้า patch นะครับถ้า patch ที่ห้าไม่มาก็รอ patch ที่หกถ้า patch ที่หกไม่มาก็รอ patch ที่เจ็ด <laughs> ไปเรื่อยๆเนาะนะครับวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการหาทรัพยากรต่างๆนะครับเพื่อนหลายๆคนนะครับที่กลับมาเล่นเซิร์ฟของเกมต้นนะครับหรือหลายๆคนนะครับที่ย้ายจากเซิร์ฟอื่นมาหรือมีอีกมากมายหลายๆคนอีกเช่นเดียวกันนะครับที่กำลังหัดเล่นจาก หัดเล่นกับเกมนี้เนาะนะครับหลายๆคนก็คงเคยเล่นมาก่อนหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเล่นและก็หลายๆหลายๆคน <laughs> หลายๆคนอยู่นั่นแหละ <laughs> เข้าเรื่องได้แล้ว นะครับการหาทรัพยากรต่างๆนะครับที่จะมาอัพตัวละคร เนาะที่จะมาอัพตัวละคร นะครับก็คือจะมาตีบวกพวกอาวุธนะครับอาวุธก็จะเป็นไล่ตั้งแต่ที่เราจะบวกขึ้นไปนะครับบวกสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับแล้วก็พวกบวกชุดเกราะอะไรต่างๆพวกเนี้ย นะครับบวกชุดเกราะอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับหาได้หาได้ง่ายๆนะครับที่ถ้าเพื่อน คนไหนนะครับที่ ไม่ใช่เป็นสายสุลต่านนะครับก็คือสายที่แบบไปเรื่อยๆนะครับก็คือหาของไปเรื่อยแล้วก็ทำตัวไปเรื่อยแต่มีเวลาบ้างเล็กน้อยนะครับ การ ที่เราจะหาทรัพยากรพวกนี้นะครับก็คือทรัพยากรหลักๆนะครับที่ เกมเขาแจกก็คือคนไหนที่ ไปวอนะครับไปวอไม่ว่าจะเป็นวอใหญ่นะครับแล้วก็วอผาแดงนะครับวอผาแดงก็คือช่วงเย็น อย่าเพิ่งค้างอย่าเพิ่งค้างเครื่องยิ่งแรงอยู่ นะครับ ชัยซางเนาะนะครับชัยซางนะครับ ช้างซาป่ะหรือไหนนะชัยซางที่แบบ วอผาแดงนะครับวอผาแดงนะครับ ก็คือ ก็จะที่เมืองนี้มั้งนะครับ ที่เมืองเนี้ยนะครับ ประมาณสองทุ่มนะครับ สองทุ่มเนี่ย ถ้าใครวอลเสร็จก็แล้วแต่เกมเขาจะแจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจกพวกเกี่ยวกับ หินซ่อมนะครับ เมื่อเรา ตีอาวุธพวกนี้แหกนะครับ เราก็จะมีหินมาซ่อม หินซ่อม แล้วก็พวกเพิ่มเปอร์เอย การแหกเอยอะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่เกมเขาจะแจกนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ทรัพยากรพวกนี้มาอัพตัวละครของเพื่อนๆ หรือนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเอามาขายนะครับ เพื่อจะมาซื้อของเป็นชิ้นเลยก็มีนะครับ หรือเอามาอัพตัวละคร หรือจะเอา เมื่อขายแล้วแปลงนะครับ จากของเนี่ยให้เป็น M เป็น M แล้วก็ไปซื้อของต่างๆที่เพื่อนจะเอามาอัพตัวเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประดับ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่ความ อยากจะทำของแต่ละคนนะครับ ก็จะได้ของพวกนี้มาเนาะนะครับ เมื่อขายของก็จะแล้วแต่มูลค่าก็จะขึ้นมาอย่างหินซ่อมก้อนนึงนะครับ ก็หลาย M นะครับ หินซ่อมก้อนนึงในตลาดก็ประมาณ เจ็ด เอ็ม อย่างกันแหกเนี่ยนะประมาณ ห้าหก เอ็ม นะครับ แล้วก็เงินมังกรเอยเงี้ยนะครับ ก็คือวอรอบหนึ่งเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก สิบ เอ็ม ขึ้น สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ บางทีเนี่ยผมล่าบอสเนี่ย ถ้าของ ตก ตายหมดเลย โหดจัง เมื่อไหร่จะเลิกโหดสักทีบอสตัวเนี้ย เอ้ย เลเวล ร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะ ตบเล่นเหมือนเลเวล ร้อยสี่สิบ ได้ไงวะ นะครับ ก็คือ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ ที่เนี่ย ที่ลงกิจลงกิจกรรมเนี่ยประจำวัน มันมีกิจกรรมประจำวันและประจำอาทิตย์นะครับ ก็จะได้ของมาเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยทำตัวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะค่อยๆมีทีละชิ้นทีละอย่างไปนะครับ อย่างผม ล่าบอสบางวันนะก็อาจจะได้ของดีมั่ง บางวันก็อาจจะไม่ได้ของดีมั่ง แต่ถามว่าถ้าคนไหนที่ลง กิจกรรม เกือบตลอดตามที่เวลามีนะครับ ก็จะมีของทำตัวตีบวก สิบสาม บวก สิบสี่ บวก สิบห้า ขึ้นมานะครับ บางคนก็ตีอาวุธได้บวก สิบห้า ก็ขายได้ ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ขึ้นไปแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ขายได้แล้ว สองร้อย กว่า เอ็ม ก็สามารถ มีเงิน เอ็ม ไว้ซื้อพวกผ้าคลุม ซื้อพวกพาหนะพวกอะไรได้นะครับ ถึงไม่ได้ล่าบอสนะครับ เราก็จะมีของพวกนี้มาแทนนะครับ ก็คือลงกิจกรรมก็ประมาณวันละชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง แล้วแต่ความมีเวลาของแต่ละคนนะครับ เมื่อได้ของเยอะแล้วก็ขายนะครับ บางคนก็สิ้นเดือนมาก็ขายของจากกิจกรรมนะ จนมีเงินจ่ายค่าโทรศัพท์ยังมีเลย มีเงินหลายร้อย มีเงินหลายพันก็มีนะครับ ขายของเป็น เป็นเงินจริงนะครับ พูดง่ายๆเนาะนะครับ ขายพวก กันแหกพวกเนี้ยนะครับ ขายพวกกันแหกเนี่ย ขายพวกเนี้ยนะครับ ขายพวกกันแหกพวกเนี้ยนะครับ หรือว่าขายพวกเนี้ยหินซ่อมพวกเนี้ยนะครับ เป็นเงินจริงก็ตามที่เพื่อนๆหลายๆคนที่เห็นขายกันนะครับ ในเซิร์ฟเนาะนะครับ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะพลิกแพลงแบบไหน ถ้า ไม่ ขยันนะครับ ก็อาจ จะต้องเติมนะครับ เติมหรือว่าซื้อ M เพื่อนนะครับ ถึงจะมีของต่างๆนะครับ แต่ถ้าเรานะครับไม่อยากเติมเราก็ขยันเอานะครับ ก็หาช่องทางตัวเองให้เจอกันแล้วกันนะครับ ในการ ที่จะมีความสุขกับการเล่นนะครับ ความสุขกับการได้เล่นก็มีหลายช่องทางแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ อย่างผมผมชอบการล่าบอสนะครับ หลังๆมานี่กลางคืนไม่ค่อยมีเวลานะครับ กลางคืนนี่เป็นช่วง ที่รีแลกซ์นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงกิจกรรมเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็อาศัยเวลาที่กลางวันเนี่ย ทำงานไปด้วยล่าบอสไปด้วยนะครับ พอได้ของนะครับ ได้ของได้อะไรมาก็ค่อยๆไล่ทำตัวไปเรื่อยๆเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่เล่นใหม่ แล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังงงๆอยู่กังวลอยู่นะครับ ว่าจะหา M จากไหนหาทรัพยากร อะไรต่างๆจากไหนนะครับ เพื่อที่จะมาทำตัวเองนะครับ การทำตัวเองก็ ค่อยๆทำไปนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เกมออนไลน์ในใจร้อนไม่ได้นะครับ ถ้า แต่ถ้าเทพไปเร็วนะครับ ก็อาจจะหนาวก็ได้นะครับ เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ สูงเกินไปก็ไม่มีเพื่อนนะ <laughs> ทุบทีตื้มเพื่อนตายหมดอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายได้นะครับ หมดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ